ตัวหนึ่งใช้เวลาทำนานไหมครับ
3 วัน
3 วัน
คนเดียว
คนเดียวค่อยๆทำไปเนาะไม่รีบ
ค่อยทำมันไม่รีบครับไม่รีบ
คุณตาอายุเท่าไหร่แล้วนะครับ
83ครับ
83 แล้วนี่ตาอายุ 83 ยังแข็งแรงเลยนะครับ
<laughs>
นี่ปั่นจักรยานนะครับ และแข็งแรงอย่างนี้นะครับ ต้องปั่นกันเยอะๆนะครับอ๋อเขาใช้ 83 ยังปั่นไปเชียงใหม่
83เมื่อวันที่ 9เนี่ยครับ
อ๋อ ปั่นไปเชียงใหม่ 5 วัน ตอนอายุเท่าไหร่ครับ
เมื่อเร็วๆเนี่ยครับ
อ๋อเมื่อเร็วๆนี้ เวลาแขวนก็ แขวน แบบนี้ ปึ๊บโอ้โห เป็นไง เข้าล็อกเลยครับ
ได้ไหม
เข้าล็อกเลยประมาณนี้
พอดีเลย
ใช่พอดีเลยนะครับ
องศาก็พอดี
ครับ
ถ้าองศาพอดีปรับเราได้
ครับครับอ่าฮะ ลองพับให้ดูหน่อยครับ เดี๋ยวลองดูพับดูหน่อย โอเค พับนี่พับได้ด้วยบางทีแบบว่าขนย้ายง่ายๆนะ
ครับ
ครับนี่เป็นไงก็ตัวเท่านี้แล้วนะครับนี่ก็เรียบร้อยอ่ะเอาขึ้นมาครับ
ครับ
ปึ๊บ ระวังนะครับ นี่ เรียบร้อยสิ่งหนึ่งที่เราจะห้ามไม่ได้นะครับนั่นก็คือ ร่างกายนะครับสังขารดูมือนี่ได้จาก มีเขาเรียก story นะครับใช่ไหมครับมือของเรานี่วัยหนุ่มวัยแก่นะครับนี่จะมี story นี่ handmade นะครับทำงานกับมือ
ทำคนเดียวครับ
ตัวละ3 วัน86พี่ถ่ายให้คุณพ่อดูเลยอุดหนุนได้นะครับ เอาไว้ตั้งโชว์ที่บ้าน ทำเอง handmade